บรรดานักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดพะเยาต่างพากันนำดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยนั่งเรือพายจากท่าเรือโบราณไปยังวัดติโลกอารามกลางกวานพะเยาเพื่อกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อศิลาซึ่งตั้งอยู่บนแท่นวัดติโลกอารามพร้อมกับได้พากันใช้สายตาเพ่งมองจ้องดูลูกแก้วสีใสที่ข้างในมีพญานาคราชขดตัวชูหัวอยู่ด้านในลูกแก้วบริเวณหน้าตักพระพุทธรูปหลวงพ่อศิลาเพื่อส่องหาโชคลาภเลขเด็ดและนำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตลอดจนผู้ที่มาบนบานศาลกล่าวขอให้ท่านช่วยเหลือต่างก็ไม่ผิดหวังได้สมดังความปรารถนาและมักจะกลับมากราบและขอโชคลาภกันเป็นประจำ สำหรับวัดติโลกอารามสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าติโลกราชกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนาระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า ใช้เวลาในการก่อสร้างนานกว่า สิบ ปีเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าติโลกราชเนื่องจากพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรล้านนาต่อมาวัดติโลกอารามได้มีการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานอยู่กลางกวานพะเยาจนถึงทุกวันนี้รวมอายุปัจจุบัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีโดยมีพระพุทธรูปหินทรายหลวงพ่อศิลาตั้งประดิษฐานบนแท่นในวัดเพื่อให้สาธุชนเข้ามาสักการะกราบไหว้บูชาขอพรและขอโชคลาภกันทุกวันโดยการนั่งเรือพายเข้าไปกราบไหว้ ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน บรรยากาศการเปิดเทอมวันแรกแต่ละโรงเรียนในบุรีรัมย์ต่างจัดมาตรการเข้มผ่านจุดคัดกรองตามระบบ New Normal ขณะที่ผู้ปกครองเด็กนักเรียนต่างเข้าใจปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจึงไม่พบความวุ่นวายแต่อย่างใดซึ่งบรรยากาศการเปิดเรียนวันแรกของจังหวัดบุรีรัมย์นั้นเป็นไปอย่างคึกคักเช่นเดียวกับที่โรงเรียนมารีอนุสรณ์ได้มีการทำจุดตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นทั้งเด็กและผู้ปกครองต้องผ่านกระบวนการและขั้นตอนที่โรงเรียนจัดขึ้นตามแผนมาตรการของสาธารณสุขจังหวัดถึงแม้จะเป็นการเข้ามาเรียนที่ผิดปกติไปจากเดิมแต่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียนก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วผ่านการฆ่าเชื้อรองเท้าวัดไข้และติดสติ๊กเกอร์เพื่อแสดงสัญลักษณ์ทำให้ไม่มีความวุ่นวายมากนัก ขณะที่ผู้ปกครองเด็กนักเรียนต่างเข้าใจและพร้อมปฏิบัติกันตามอย่างพร้อมเพรียงเพราะทุกคนต่างมีความเป็นห่วงลูกหลานของตัวเองอยู่แล้วโดยไม่มีผู้ออกมาคัดค้านหรือเรียกร้องถึงการปฏิบัติตามมาตรการของโรงเรียนแต่อย่างใด วันที่แสนทุปีรายงาน พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีในฐานะรองประธานอนุกรรมการและนายดนุชาสินทวานนท์เลขาธิการกปรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการบรรเทาอุทกภัยพื้นที่ลุ่มน้ำเพชรบุรีตอนล่างจังหวัดเพชรบุรีทั้งนี้มีนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนายประทีปนทีทวีวัฒน์นายอำเภอท่ายางนางนฤมลกิจพ่วงสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลท่ายางพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำชุมชนร่วมให้การต้อนรับณโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีโอกาสนี้องคมนตรีรับฟังการบรรยายสรุปการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพื้นที่ภาคกลางจากผู้แทนสำนักงานกปร ซึ่งมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพื้นที่ภาคกลางจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่ โครงการ จากการติดตามของคณะอนุกรรมการที่ผ่านมาสามารถขับเคลื่อนโครงการโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณแล้วจำนวน เก้า โครงการ ส่วนอีก ห้า โครงการอยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอนตามระเบียบและกฎหมายให้มีความถูกต้องชัดเจนเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนและประเทศชาติ รวมถึงได้สรุปพระราชดำริและการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งในหลวงรัชกาลที่เก้าได้มีพระราชดำริมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวน ห้า ครั้ง สำนักงานกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้สนองพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยให้การสนับสนุนงบประมาณจำนวน ห้าสิบสอง ล้านบาทและการประสานการดำเนินงานในการขุดลอกคลอง ดี หนึ่ง ดี เก้า และ ดี สิบแปด เพื่อเป็นการบรรเทาและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมจังหวัดเพชรบุรีในช่วงดังกล่าวได้เป็นอย่างดี จากนั้นองคมนตรีและคณะลงพื้นที่เพื่อชมความก้าวหน้าในการดำเนินงานบริเวณคลอง ดี เก้า จำนวน สาม แห่งประกอบไปด้วยจุดที่หนึ่งบริเวณแนวกลางคลอง ดี เก้า ในที่ชุมชนบ้านกระจิวตำบลท่ายางซึ่งเป็นพื้นที่ประชาชนและชุมชนมีความเข้มแข็งและความร่วมมือในการดำเนินโครงการเป็นอย่างดี จุดที่สองบริเวณจุดตัดคลอง ดี เก้า กับทางรถไฟตำบลหนองจอกโดยความร่วมมือระหว่างกรมชลประทานและการรถไฟแห่งประเทศไทยและจุดที่สามบริเวณประตูระบายน้ำปลายคลองเก้าบริเวณตำบลปึกเตียนอำเภอท่ายางซึ่งเป็นจุดระบายน้ำลงสู่ทะเลหากโครงการดำเนินการแล้วเสร็จทั้งโครงการจะสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ให้แก่ราษฎรจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดใกล้เคียงสมดังพระราชประสงค์อย่างสมบูรณ์กสิพลศิริลาภรายงาน นายสิทธิพลเมืองสงผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเขตสามกระบี่บูรณาการร่วมกับนายโสพลอ่อนคงประมงจังหวัดสตูลนายโชคชัยเมืองสงหัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะหลีเป๊ะสตูลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ทหารเรือกรมเจ้าท่าและตำรวจน้ำรวมกว่า ห้าสิบ นายออกปฏิบัติการรื้อถอนเครื่องมือประมงโพงพางในเขตพื้นที่จังหวัดสตูลจำนวน สามร้อย ช่อง นายโสพลอ่อนคงประมงจังหวัดสตูลกล่าวว่าทรัพยากรสัตว์น้ำเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อมนุษย์เป็นอย่างมากกรมประมงได้ดำเนินการควบคุมเครื่องมือประมงที่มีประสิทธิภาพสูงและทำลายล้างโดยเฉพาะในเขตทะเลชายฝั่งซึ่งส่วนใหญ่เป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำทั้งตัวอ่อนและพ่อพันธุ์ที่เข้ามาวางไข่โพงพางก็เป็นเครื่องมือประมงชนิดหนึ่งที่มีลักษณะการทำประมงจะวางอยู่ในพื้นที่ลำคลองปากแม่น้ำและในอ่าวเป็นจำนวนมากจึงจำเป็นต้องมีการใช้บังคับกฎหมายอย่างต่อเนื่องซึ่งในการปฏิบัติงานทั้งในพื้นที่จังหวัดสตูลซึ่งมีโพงพางเป็นจำนวนมากประมงจังหวัดจึงได้ร่วมกับทุกภาคส่วนในการร่วมกันรื้อถอนโพงพางและคาดว่าจะรื้อถอนได้หมดภายใน ห้า ปีโดยเริ่มตั้งแต่ปีที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาแต่เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการรื้อถอนแล้วก็ยังมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าไปทำการวางหรือเอาไม้ไปปักทำเป็นโพงพางอีกโดยการทำโพงพางนั้นจะใช้ไม้สิบเอ็ดศอกในการทำและมีอวนที่มีความยาวไม่ต่ำกว่าสิบเมตรวางไว้ข้างใต้เพื่อให้ปลาเข้าไปและปลาที่เข้าไปนั้นจะเป็นทั้งปลาเล็กปลาน้อยจะเข้าไปหมดซึ่งถือว่าเป็นการผิดกฎหมายบ่อยครั้งที่มีการจับตัวผู้กระทำผิดแต่ถึงอย่างไรก็ตามหากไม่รื้อถอนทิ้งก็จะไม่หมดสิ้น ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีการบูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อร่วมกันสอดส่องดูแลไม่ให้มีการทำโพงพางและต้องรื้อทิ้งทั้งหมดภายใน ห้า ปีนี้ นิตยาแสงมณี รายงาน บรรยากาศการเปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสทั้งสามเขตจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบเก้า โรง ซึ่งเปิดเทอมพร้อมกันทั้งจังหวัดในวันนี้เป็นวันแรกท่ามกลางสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากการเดินทางไปตรวจสอบที่โรงเรียนบ้านบูเกะตา ตำบลโละจูด อำเภอแว้ง ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบแปด โรงเรียนที่ตั้งอยู่บริเวณตะเข็บแนวชายแดนของ ห้า อำเภอ คืออำเภอสุไหงโกลก ตากใบ สุขิริน สุไหงปาดี และแว้ง ซึ่งนายสุพจน์มณีรัตนโชติ ผอ.สำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง ได้มีการเรียกประชุมผู้บริหารโรงเรียนเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา พบว่ามีนักเรียนสัญชาติไทยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ซึ่งหลังจากปิดเทอมได้เดินทางไปอาศัยอยู่กับบิดามารดาในพื้นที่รัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนแต่ละแห่งก็ได้มีการติดต่อประสานงานผ่านทางไลน์เพื่อให้นักเรียนกลับมาเรียนหนังสือในช่วงเปิดเทอม แต่พบว่ามีนักเรียนโรงเรียนบ้านบูเกตาที่เดินทางไปอาศัยอยู่กับบิดามารดาในพื้นที่ประเทศมาเลเซียจำนวน เจ็ดสิบสาม คน เดินทางกลับข้ามแดนมาเรียนหนังสือเพียง สิบสาม คน ที่ผ่านกระบวนการการดูอาการที่ศูนย์กักกันหรือ Local Quarantine ส่วนอีก หกสิบ คน ผู้ปกครองยืนยันจะพักอาศัยอยู่ประเทศมาเลเซีย เนื่องจากผู้ปกครองต้องทำงานหาเลี้ยงชีพที่ประเทศมาเลเซีย ส่งผลให้นักเรียนไม่สามารถข้ามพรมแดนมาเรียนหนังสือแบบไปเช้าเย็นกลับเหมือนกับที่ผ่านมาได้ เนื่องจากขณะนี้ประเทศมาเลเซียยังมีมาตรการปิดประเทศอยู่ โดยนายมูฮัมหมัดดำ ฮายีอาลี ผอ.โรงเรียนบ้านบูเกตา ได้แนะนำให้นักเรียนเรียนหนังสือผ่านระบบออนไลน์ที่บ้านพักในประเทศมาเลเซีย จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนกรณีนักเรียนอีก เจ็ดสิบแปด คนที่กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนต่างๆ ในพื้นที่ตะเข็บรอยต่อของ ห้า อำเภอ ซึ่งทางผู้บริหารโรงเรียนได้ทำการประสานผ่านไปยังบิดามารดา ซึ่งติดต่อได้บ้างไม่ได้บ้าง โดยส่วนหนึ่งมีการแจ้งความประสงค์ว่าถ้าจำเป็นจริงๆ จะให้เด็กหยุดเรียนหนึ่งปี เนื่องจากมีภูมิลำเนาต่างพื้นที่และไม่มีเครือญาติฝั่งประเทศไทย เมื่อสภาวะไวรัสโควิด สิบเก้า คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ เด็กจึงจะกลับมาเรียนหนังสือตามเดิมได้ หนูอาริสายายูริ รายงาน